Good morning Bangkok สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ สำบายดีบ่น้อ เป็นจั่งใดน้อ <laughs> บ่ได้พ้อกันโดน ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพิ่งมา เพิ่งมีเวลาเนาะค่ะ มาจวดจาดฟาดบึ้มมา บ่ทันได้มีเวลามาทักทายทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตลงคลิปแห้งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขออนุญาตฝากช่องสวยประหาร 2 เนาะค่ะเนาะ ของคอนด้านำเด้อค่ะเด้อ ช่องน้อยๆ ช่องสำรอง ช่องใหม่เนาะค่ะเนาะ สวยประหาร 2 พิมพ์เข้าไป ชื่อเก่าเลยค่ะ ชื่อเก่าแบบเก่าเลย เพียงแต่แค่ว่าเป็นช่องสวยประหาร 2 เนาะค่ะเนาะ บางคนพี่น้องเพิ่นอาจจะบ่ทันรู้จั่งซี้ว่าคอนด้ามีช่องสำรองเนาะค่ะเนาะ คาเทื่อผู้บ่าวมันมาจอบยิงจอบหยังจั่งซี้นะ <laughs> มื้อนี้สิมาขอจัด บ่ได้จัดโดน อาจสิตะคุกตะคักนิดหน่อยนะคะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ คือเก่าค่ะ คนซั่วๆ แบบพวกมันจัด จัดแบบใดก็ได้ ตีลังกาจัดก็ได้เนาะค่ะ ด่ามื้อละ 88 ตลบก็ได้ สิเป็นขอจัดผู้บ่าวเด้อ ผู้บ่าวบักหน้าตาบนะ บ่ได้ไปเบิ่งช่องพวกมันเลยค่ะ เบิ่งช่องอวตาร เบิ่งช่องอวตารที่เพิ่นเอามารีรันเนาะค่ะเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการที่จัดมันเนาะค่ะเนาะ อยากสิบอกว่าเด้อ บักหน้าตาบ ถ้ามึงคิดว่านะ การที่เขามาคอมเมนต์นั่นเป็นเรื่องบัดสีบัดเถลิง เป็นเรื่องอัปรีย์จัญไรเด้อ บักควายเด้อ กูสิบอกมึงให้นะ การกระทำของสูน่ะ มันแฮ่งสถุลนะ มันแฮ่งถ่อย อันนี้ด่าเฉพาะพวกมันเนาะค่ะเนาะ มึงก็รู้อยู่แก่ใจว่าต้นทีตำอิดเลยที่ว่าปัญหาเป็นหยังค่อยลากยาวมาที่เกิดเรื่องเกิดราวนะ มันเกิดจากอีเมียขี้ข้าวีซ่า วีซ่าหีฟรีของอีเฒ่า อีเฒ่าเป้าเปียกนั่นเด้อ อีขี้ข้าม้าใส่มึง อย่าสิมาเอิ้นว่าเมียเถาะ เพราะว่าคำว่าเมียนะ เขาต้องให้เกียรติกัน เขาต้องเคารพกัน เขาต้องทำให้มันถูกต้องเด้อ บักสันดานเด้อ พฤติกรรมคือสูนี่ สูก็เป็นแค่ผีเน่าโลง เขาเรียกว่าอะไร ผีเน่าโลงผุอะนะ ผีเน่าโลงผุนะ สูเกิดมาคู่กัน สูอย่าป๋าอย่าถิ่มกันเด้อ บักสันดาน บักสาดซั่ว ถ้ามึงสิคิดว่านะ คำที่เขามาคอมเมนต์นะ กูบ่รู้ดอกว่าผู้ใดเขามาคอมเมนต์ แต่ว่าที่กูรู้ กูก็เบิ่งตามที่ช่องอวตารเขาเอามาลง ซึ่งก็บ่แม่นช่องแฉ แล้วอีกอย่างหนึ่งในการที่สูเฮ็ดแบบนี้ออกมาเด้อ บักควายเด้อ บักสันดานหมา เขาเม้นส่ำนั่นน่ะ มันบ่ได้เป็นหยัง บ่ได้มีผลกระทบกับชีวิตเขาดอก แต่ว่าถ้าเทียบกันกับการกระทำของเมียมึงกับของมึงเด้อ บักสันดาน บักสาดซั่ว บักสาดหมา บักอัปรีย์จังไร บักปริญญาแตดนะ บักหน้าหี กูด่าแต่มึงนี่ล่ะ บักผู้ชายใจสัตย์ บักขี้ทูดนะ กูสิบอก บักสมองหมาปัญญาควาย ออกมานั่งแสมแลมแสมแลมซุมขอทาน ถ้าเทียบกับการว่าเขามา ขอโทษค่ะ เขามาคอมเมนต์ส่ำนั่นนะ มึงเป็นเดือดเป็นร้อนนะ อีเมียขี้ข้ามึงอะนะ กับมึงน่ะ ช่องขยะเปียกของมึงน่ะ บักควายนะ ซุมมันขยะสังคม ซุมเด่นสังคม แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดหยัง เรื่องที่ว่าเกี่ยวกับการด่าสถุนต่ำตมน่ะ มันเกิดจากอีต่างด้าว กูด่าแต่เมียมึงเด้อ เมียขี้ข้ามึงน่ะ ต้นตำอิดน่ะนะ มึงไปฟังช่องอวตารเขารีรันว่าปากอีขี้ข้า อันวีซ่าหีฟรีน่ะ มันสถุนส่ำใดเด้อ บักสัตว์นรก กูสิบอกให้ ถ้าเทียบกับการว่าเขาคอมเมนต์ส่ำนั่น บักควาย ถืกใส่ร้ายใส่ไฟนั่นแม่นเมียมึงกับมึงนะ ใส่ร้ายใส่ไฟคนนั้นคนนี้ บักสันดาน พอได้เอามาเป็นประเด็น ซุมื้อนี้บ่มีปัญญา หมดปัญญาแล้ว เอาคอมเมนต์มาหาสแต็กนะ มาหาเฮ็ดคอนเทนต์สแต็ก บักควาย ว่าเขาคอมเมนต์อัปปีจังไร พ่อแม่เขาบ่สั่งสอน โอ้ย บักสัตว์นรกเอ้ย มึงเบิ่งเด้อ มึงเบิ่งอีต่างด้าวนั่นเด้อ อีต่างด้าว อีอัปปีจัญไรนั่น กูด่าเฉพาะอีขี้คันคากเฒ่าเด้อ อีเป้าเปียก อีเฒ่าเป้าเปียก แล้วสูน่ะนะ สูนั่งด่าคนต่อหน้าลูกสูน่ะ บักสันดาน ผลมันก็ตกไปอยู่ที่มึงล่ะ บ่มีผู้ใดเขาเดือดร้อนดอก เขาพิมพ์แล้วก็แล้วนะ แล้วในเวลาการที่ไปพิมพ์ด่าคนซั่วๆ คือมึงใช้เวลาบ่ถึง 5 นาที บักสัตว์นะ บักควาย บักหน้าควาย บักหน้ากอคอสั้น บักปากส่ำมะแจ๊ะนะ มึงน่ะแฮ่งเป็นตาอายพฤติกรรมมึงสองคนซั่วๆ น่ะ ช่องขยะเปียกน่ะ ดีแล้ว มึงแทนที่สิขอบคุณช่องแฉช่องดำที่ช่องอวตารที่เขาเอาความซั่วความสถุนสูออกมาให้รับรู้ว่า อย่าไปหลงกลพวกขอทานพวกจังไร บักควาย นั่งเว้าคำอุบาทว์ต่อหน้าลูก บักสัตว์นรก กูมาจัดมึงอีก